You shine right through my heart. I will fight for you.
สวัสดีค่ะ
โอ้ยร้อน
วันนี้นะคะ Vixx Lady TV พอดีกับวันของพี่มิ้นเคนแล้ว
ดูเค้กของเราดี
เออ
นี่สวยไหม
สวยงามมาก
เดี๋ยวกันไปกันไปกันพร้อมยัง
เราไปเซอร์ไพรส์กันดีกว่า เฮ้ย
เดี๋ยว
ไปเลยเหรอกลับมาก่อนเซอร์ไพรส์กันดีกว่าค่ะ ไปเลย ไปดิไปดิไปดิ
หนึ่งสอง
Happy
แล้ว
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. สีหน้าของคนที่เห็นเค้กนะคะ
ช่วยอ่านมาหน้ามาดูหน่อย
มาได้
เร็ว
โหนี่หน้าตาอะไรเนี่ย
เค้ก ดูเค้กหน่อยไหม ไปอธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อนเป่า
อธิษฐานเร็วเร็วเร็ว ขอบคุณมากนะ
เป่าเป่า
เป่าให้ดับดิ
เอ๊ะ
ดับไหมเนี่ย
ยัง มึงจะแดกจริงเหรอวะ
ใช่ค่ะ คือมีของแถมด้วย
เฮ้ยเราด้วยดูนะ
มีของแถม
ดูนะเอ้ยถือจับดิจับดิ
นี่ซื้อมาให้โดยเฉพาะ ได้ค่ะ
มีของแถมด้วย
ให้การหัวเขียว
นี่ เย้ นี่ของแถม
อม น่าจะบอกก่อนนะ ที่ห่อก็มียังไม่กินไม่หมด
อ่ะ เนี่ยก็เอาไปเพิ่มอุ๊ยอย่าร้อน มันร้อน เนี่ยเก็บไว้ที่บ้านนะไม่ต้องกินหรอกไว้ขึ้นลา
เก็บไว้ไม่ขึ้นลา
คือเลือกเค้กนานมากเลยรู้ป่ะเค้กเนี้ยผลิตเอง
เค้กนี้ใช้เวลานานมาก ขอบคุณมาก หาได้ที่ไหนไม่ได้
เฮ้ย
ร้องไห้ทำไม
ฮะ
ร้องไห้ทำไม ถามว่าร้องทำไม
อันนี้คนไม่ครบเสียดายเนาะ
คนไม่ครบ หน้าแปลกๆนะวันนี้
สวยแล้วสวยทุกมุม
คือโซมป่ะแล้วก็นัดมาวันเนี้ยป่ะ
ไม่ได้ตั้งใจวันนี้ไปทำอะไรมา เร็ว
ไปตัดชุดมา ชุดอะไร
ชุดใหม่ ไม่บอกหรอก
ไม่บอกหรอก
อะไรอ่ะ
พูดหน่อยพูดหน่อย
โอ้ ทำไมชอบหุ่น ไม่เข้าใจ
อุ้ย
แต่เนี่ย
พูดให้ได้ยินด้วยนะ
Birthday สำหรับมิ้นท์นะครับ ก็ขอให้มีความสุขมากแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆ
วันนี้วันเกิดของมิ้นท์นะ ก็สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday มีความสุขมากๆนะครับ ก็หน้าที่การงานเรื่องเรียนอะไรก็ขอให้ก้าวหน้าเจริญเจริญ
เกิดเคนใช่ไหม
ใช่
สุขสันต์วันเกิด ขอให้มีความสุขมากๆนะบ๊ายบาย
Happy Birthday นะมิน มีความสุขมาก ๆ นะ จบจบ
Birthday ท่านลีดขอให้ท่านลีดมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงผอมลงผอมลง2 โล
2 กิโลพอ
<laughs>
Birthday นะพี่มิ้นวันเกิดปีนี้ก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเป็นลีที่ดีอย่างนี้ตลอดไป พี่มิ้นน่ารักมากๆเลยนะแล้วก็อยู่กับ Megastar Lady แล้วก็ Megastar Family ตลอดไปนะรักพี่มิ้นค่ะจุ๊บจุ๊บ
ตาบวมแหละเห็นปะ ขอบคุณนะ ที่มา สุขสันต์วันเกิดให้ เมกาตาเลดี้เอ้ยเมกาตาด้วยเมกาตาแฟมิลี่ ก็เมกาตาด้วยเขินจัง เจอกันไปนานๆนะรู้เปล่า อยากมีแฟนคลับเยอะๆในวันเกิดปีนี้นะ ใครเป็นแฟนคลับเราแสดงตัวออกมาด้วยเข้าใจเปล่า ตาบวม ร้องไห้ บ๊ายบาย
수록 이성은 사라져. 너와 있고만 싶어. 너를 안고만 싶어. 남의 시선조차 아무 상관없이 지금 이 순간 둘만 있는 것처럼.